สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนมวยทุกท่านครับดราม่ากันเต็มโซเชียลเลยนะหลังจบมวยคู่นี้ไปนะครับโอ้โหแล้วก็หลายท่านน่าจะได้ดูบรรยากาศหลังเกมทางช่องของเราไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมวยคู่นี้ครับเป็นการเจอกันระหว่างเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับฝ่ายแดงเจอกับทางนิโรธจิตอาสาบางแก้วฝันเมือนเราดูกันแบบ
ยกที่ 3
ยก3ยก4ยก5แล้วกันนะครับแล้วก็ดูกันแบบไม่มีราคาเลยนะครับไม่ต้องไปพูดถึงราคาดูอาวุธครับ มาครับน้ำเงินเดินเข้าหาครับเพชรส่องแสงก็ถอยตั้งรับอยู่ในตอนนี้ยกที่3นะครับผมคัดมาเป็นบางช่วงบางตอนแล้วก็เอาจริงพยายามตัดให้มันกระชับขึ้นนะครับให้มันเห็นเฉพาะจังหวะออกอาวุธแล้วกันนะครับจังหวะที่ยืนเก๊ๆกังๆไม่เอาครับมาดูกันเลยครับแล้วก็เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ทีมงานของเราด้วยครับเสียบเข่าขวาครับ มาครับนิโรธพยายามเดินบุกครับเดินบุกเดินบูครับเด้งเข่าขวาเพชรส่องแสงว่ายังไงเพชรส่องแสงก็พยายามที่จะเด้งสู้เหมือนกันครับแข้งขวานำไปก่อนครับนิโรธเพชรส่องแสงจดจดจ้องจ้องเตะขวาไปครับเสียบเข่าซ้ายครับนิโรธพยายามเดินขวาคอวงในไล่แขนตีเข่าครับดูครับหมุนตีขวาครับนี่คือยกที่3นะครับพยายามเดินครับ ปลดพยายามจะปลดแขนตีครับ แต่ดูเพชรส่องแสงนี่น่าจะจับได้ดีกว่าแล้วครับ เดินเข้าหาก่อนครับนิโรธครับ เพชรส่องแสงแกถอยครับถอยเสียบเข่าซ้ายครับขึ้นแข้งเครื่องเตะซ้ายครับนิโรธนี่พยายามที่จะเดินบุกออกครับออกก่อนออกก่อน ไล่แขนมา คืออาวุธก็ยังดูไม่ชัดเจนมากครับตอนนี้ครับ เพราะว่าเป็นเพิ่งยกที่3เท่านั้นครับเดินเข้าไปครับนี่ครับแข้งซ้ายของเพชรส่องแสงนิโรธเดินต่อเดินต่อ เดินเข้าไปแล้วครับเตะขวาไปครับขวามาพยายามจะมีเข่าขวาสวนแล้วก็แข้งขวาครับเพชรส่องแสงเตะขวาไปครับนิโรธเตะขวามาครับเพชรส่องแสงเอาละครับน่าจะสนุกเอาเรื่องแข้งซ้ายครับเพชรส่องแสงครับนิโรธเตะขวาครับหมัดซ้ายไปครับดูมวยไทยแบบใจเป็นกลางนะครับเตะขวามาแล้วก็ขวาคืนครับเสียบเข่าซ้ายไปครับดูครับ นิโรธขยันเดินบุกก่อนครับส่วนเพชรส่องแสงถอยตั้งรับเสียบเข่าซ้ายนิโรธแกตัวต้องจ้องครับเดินเข้าไปตีเข่าขวาตีเข่าซ้ายครับเบาๆครับเสียบเข่าซ้ายคืนเสียบเข่าซ้ายมาครับหมด3ขึ้น4ครับเดี๋ยวตามไปดูกันต่อครับยกที่4มาครับ เดินครับนิโรธเดินเหมือนเดิมนะครับ เดินอยู่เดินอยู่เพชรส่องแสงก็ถอยสาดขวา นิโรธเดินครับขยับไปครับพยายามมีขวานำขวามาก็ซ้ายคืน เอายังไงครับมวยแบบนี้ครับ คนหนึ่งเดินครับขยันลุกไล่คนหนึ่งถอยตั้งรับดักออกชัดเจนเตะซ้ายนิโรธมองพี่เลี้ยงนิดหน่อยเพชรส่องแสงนี่ก็ตั้งใจสู้ในเกมของตัวเองครับเตะซ้ายครับ นิโรธพยายามที่จะเดินเปิดเกมอยู่นะครับบรรยากาศในเวทีก็โอ้โห อยู่แดงพอสมควรนะครับมาครับเบียดมา ไล่แขนนี่ครับจังหวะวงในนี่แดงเก็บได้ก็แข้งซ้ายแข้งขวาครับลูกนี้ครับ นี่คือยกที่4นะครับเริ่มจะชัดขึ้นมาครับในเรื่องของการออกแข้งครับ เตะเข่าเอาเตะขึ้นแข้งเสียบเข่าซ้ายครับดูครับตีเข่าขวานิโรธเด้งมานะครับนิโรธนี่ยังดูจับหลวมๆอยู่นะครับแต่ว่าเพชรส่องแสงนี่อาจจะได้ลูกชัดเจนนะครับส่วนนิโรธได้ลูกขยันเตะขวาเปิดเกมก่อนมาเสียบเข่าซ้ายตีเข่าขวาคืนตีเข่าซ้ายไปแล้วก็พยายามเหน็บเข่าขวาคืนครับนี่ครับอาศัยออกทีครับทีครับออกขวาครับเพชรส่องแสงก็มีจิ้มขวาคืน2ทีจึ๊กจึ๊กนะครับดูหน้าตากรรมการให้คะแนนว่ายังไงนะครับ เดินเข้าหาครับ เตะซ้ายซ้ายมาขวาคืนครับขวาของนิโรธ เสียบเข่านี่ครับซ้ายอ่ะขวาขวาคืนอ่ะขวาคนละดอกขวาคนละที มันเป็นยังไงมวยคู่นี้ ต่อยกันในเวทีนี่วุ่นวายถึงทางบ้านเลย เฮียตีนี่บอกว่าจะออกจากสะพานควายมาลาดดำเนินเลยนะครับหลังจบมวยคู่นี้ครับดูครับ เดินเข้าไปครับ แฟนมวยดูถึงตรงนี้ครับว่ายังไงครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยครับ นิโรธแกเดินต่อครับนี่ครับขยันเดินครับ ส่วนเพชรส่องแสงก็ถอยแล้วก็เล่นในเกมของตัวเองถีบขวา เตะขวามาเสียบเข่าขวาคืนครับ ตีไหมตีขวาเนี่ยตีไม่ได้ครับมีเข่าซ้ายค้ำไว้ของทางนิโรธครับนิโรธจิตอาสาบางแก้วเจอกับทางเพชรส่องแสงเพชรเจริญวิทย์ครับ นี่ครับเตะซ้ายครับ ดูจะเบาลงไปนิดหน่อยแล้วครับสำหรับนิโรธครับ ส่วนเพชรส่องแสงเองก็ยังตั้งรับอยู่เรื่อยๆนะครับ ดูครับเริ่มจะผ่อนเริ่มจะแผ่วเริ่มจะเบาแข้งขวาไปครับขวามาขวาคืนครับ ตีครับเอาตีซ้ายตีซ้ายกรรมการกดแล้วก็แยกออกมาโอ้โห นี่ครับคือกรรมการเขาก็ตั้งใจให้คะแนนอยู่นะที่ผมดูนะดูครับเขาก็ตั้งใจให้คะแนนอยู่ ไม่ว่าเขาหลาย นี่ครับเขาก็มองอยู่พอดูอยู่นะครับ ชูคอขึ้นมาดูอยู่ นะครับ นี่ครับดูครับกรรมการก็ดูอยู่ประมาณสัก3มุมอะกรรมการอะนะครับ เดินเข้าไป เดินต่อนะยก5นะนิโรธนะพยายามที่จะมีแข้งขวาไปก่อนครับ แล้วก็ผ่อนครับไม่ได้เร่งมากมายนักสักเท่าไหร่ครับเราไม่มีราคาเลยนะไม่ต้องเอาราคามาเกี่ยวเลยครับดูอาวุธล้วนๆครับ นี่คือยกที่5ครับ นี่ครับ ต่างฝ่ายต่างก็เหมือนจะพอใจครับ เอาละครับมวยคู่นี้มองใครชนะคอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้เลยนะครับ กรรมการจะชูแล้วครับจะชูแล้วดูบรรยากาศข้างล่าง ดูบรรยากาศข้างล่างโอ้โห เสียงดังพอสมควรครับอื้ออึงครับแบบนี้ครับหยิบใบคะแนนมาแล้วก็ น้ำเงินครับนี่โรนัลโดดูนี่จ้าจ้าจ้า ไป <laughs> ดีใจบนเวทีอ่ะข้างนอกเขาร้อนกันใหญ่เลยนะครับก็มันก็เป็นเรื่องของการตัดสินครับก็เหมือนก็มีสัมภาษณ์เสี่ยโบ๊ทเหมือนกันเสี่ยโบ๊ทก็บอกโอ้ เราก็เช่าสนามเขานะครับ แล้วก็กรรมการก็เป็นของเขานะครับเพราะฉะนั้นเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับ เดี๋ยวต้องไปดูกันนะครับคนที่กล้าทำเขาก็ไม่อยู่แล้วนะครับเฮียตีเขาก็โดนแบนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนเรื่องนี้ แล้วแต่จะมองนะครับแล้วแต่มุมมองจะมองเสมอก็ได้นะครับหรือว่าจะมองแดงชนะหรือว่ามองแดงน้ำเงินชนะก็เป็นเรื่องของดุลพินิจเลยครับถ้าเราเล่นมวยแล้วเรามองไม่เหมือนกรรมการเนี่ย เราก็แพ้ครับโอเคครับนี่เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากกันในวันนี้พอกันไหมคลิปหน้าครับอยู่ดีมีแห้งซ้ำใบดีสุปุสุคนเจอกันคลิปต่อไปครับ